ทอมครูซแยกร่างได้โอ้โหลายตาลายตาขึ้นมาเต็มไปหมดเลยทีเดียวครับผม พระเอกหนุ่มสุดหล่อสุดเท่ดีผู้ที่มีความเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริงเนี่ยนะฮะเขาเชื่อเลยนะ เข้าสู่ลัทธิอย่างจริงจังเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เป็นพระเอกหลายต่อหลายเรื่องนะฮะหลายคนบอกว่าเขาเป็นนักวิ่งฮะเห็นแต่ละเรื่องของเขาเนี่ยวิ่งตลอดเลยทีเดียวครับ คนนี้เขาโด่งดังนะฮะตั้งแต่บู Top Gun นะสมัยก่อนนะฮะจนล่าสุดนะ Mission Impossible ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นอะไรที่มันบู๊เสี่ยงตายแบบนี้เนี่ยเราต้อง save นักแสดงนะ save พระเอกนะฮะเพราะฉะนั้นครับเขาก็ต้องมี stunt คู่ใจ เวลาที่จะถ่าย stunt เนี่ยโครงหน้าด้านคงด้านข้างด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยหุ่นเหินเนี่ยมันต้องใกล้เคียงฮะเพิ่งเห็นฮะนี่คือเหล่า stunt ของทอมครูซครับดูสิครับไอแบบ2คนเนี่ยยังพอเดาได้นะว่าใครคือตัวจริงใครคือ stunt ใช่ไหมอ่ะเนี่ยพอเพิ่มเข้ามาอันนี้8คนเนี่ยอ่ะผมให้3วินาทีเรา8คนเนี่ยอ่ะ1 2 3งงมี stunt เยอะมากโอ้โหดูแล้ววินตึ๊บเลยทีเดียวครับผมอ้าวมาร่วมสนุกกันดีกว่าครับวันนี้อยากจะมาถามเพื่อนๆชาว TikTok เหมือนกันนะครับว่าง่ายๆนะ3คนในรูปนี้1 2หรือ3คุณคิดว่าใครคือตัวจริงพิมพ์ลงมาเลยครับพิมพ์มาข้างล่าง